วันนี้มาเรียนหลักสูตรผู้บริหารดิจิทัลทางการแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ หัวข้อที่น่าสนใจวันนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยเรื่องของ Smart ICU ครับ โดยตัวแทนของกลุ่ม Apollo นะครับอ่าจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบ ICU ให้ฉลาดขึ้น ไม่ใช่แค่มีเครื่องมือเยอะนะครับ แต่ว่าเป็นการเอาข้อมูลคนไข้มาใช้แบบเรียลไทม์มามาช่วยในการตัดสินใจนะครับ
ไปลง diagnosis ของ ซี เทค จะรู้ว่ามันลบยากครับ เพราะว่าแพทย์ที่ใช้ที่ diagnosis หรือการวินิจฉัยโรคแต่บางทีมันค่อนข้างลึก
หัวข้อต่อมาก็คือเรื่องของ Healthcare Standard Protocol and Interoperability นะครับ หรือว่าหัวใจของการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพทำยังไงให้โรงพยาบาล คลินิกแลบหรือว่าประกันทั้งหลายนะครับ คุยกันรู้เรื่องข้อมูลไม่หล่นหาย ไม่ต้องกรอกข้อมูลซ้ำลดปัญหาผลตรวจอยู่คนละที่แล้วก็ประวัติยาอยู่คนละระบบครับ
ได้ยินสำนักพัฒนามาตรฐานระบบข้อมูลสุขภาพไทยไหมครับ อ่าอย่างน้อยๆก็ประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ามีเวลาเดี๋ยวชี้ให้ดูว่าอยากจะเรียนรู้เพิ่มครับอ่าเข้าถึงได้มีทั้งตั้งแต่อ่าระดับระดับตำบล รพสตไปจนถึงโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย
Center ดู ที เอ็น เอ็น อย่างนี้เป็นต้น ส่วนของเราเนี่ยจะส่วนใหญ่เป็นดิจิตอลเราจะไปดู True
ครับเอ่อพวกเรากลุ่มปีนักนะครับ ขอพูดอีกครั้งหนึงครับขอจะมาขอเรียนเชิญอาจารย์นะครับ พี่พี่เพื่อนเพื่อนๆน้องๆนะครับ พวกเราทุกๆท่านนะครับมาร่วมงานนะครับ เราเป็นหลักสูตรปตทนะครับ เอ่อ ลืมลืมชื่อหลักสูตรนะ
อีกหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจครับ หัวข้อของ AI Governance ครับ AI ทุกคนบอกว่ามาแน่ แต่ว่าจะใช้ยังไงให้เก่งและปลอดภัย ซึ่งยังไงก็ต้องมีธรรมาภิบาลครับ พี่เรือรบนะครับเอ่อตัวแทนจากกลุ่ม Apollo ก็ได้มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ Case Study ของเมืองไทย Life นะครับ ว่าได้มี use case อะไรบ้าง แล้วก็ท่านยังได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Agentic AI ด้วย แล้วก็ตัวอย่างที่ใช้จริงครับ
เสี่ยงแบบไหน แล้วมี มาตรฐานหรือมีแนวความคิดแบบไหนใช่ไหมครับ ซึ่ง ในการบริหารจัดการความเสี่ยงขององค์กรครับ มันจะมีหลักการพื้นฐานที่ทุกผีเลยใช้เหมือนกันคือ Protect Three Line
มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Infrastructure Network และก็ Cloud and Satellite ครับ หัวข้อนี้น่าสนใจครับพี่เจ้าได้มาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเอ่อทั้งเครือข่ายระบบ Cloud แล้วก็การสื่อสารนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมโยงระบบการให้บริการทางด้านสุขภาพครับ
ท่านนี้เลยนะฮะเพราะว่าเป็นผู้ที่คร่ำหวอดในโครงการนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็น ที่ปรึกษาและผู้คนที่ลงระบบให้กับ
ใช้สกุลว่าสิบห้ากับโรงพยาบาลแค่นั้น นะคะแล้วก็ถ้าแก้ไขปัญหา
สุดท้ายครับก็จะเป็นหัวข้อของอาจารย์ศักดิ์เสกขุนทศนะครับ เรื่องนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อกฎหมายธุรกรรมเอ่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ เกี่ยวข้องกับหลายกระบวนการมากที่เอ่อทางด้าน Digital Health เกี่ยวข้องนะครับ รวมทั้งอาจารย์มาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้บล็อกเชนด้วย
สำคัญมากมันคือการวางรากฐาน ของการทำ อิเล็กทรอนิกส์ดิจิตอลของทั้งหมดเลยนะครับ จริงๆของทั้งโลกก็ได้ไอ้ตัวเนี้ยในทุกประเทศเขาก็จะมีกฎหมายอะไรกันแบบนี้นะครับ